ชุดนี้นะครับมาจากปักกิ่งประเทศจีนเลยนะครับ เจ็ดหมื่นบาทนะครับชุดนี้นะครับ ทุกสายตาสังเกตครับ สังเกตดูหน้าของเขา ชุดแบบนี้นะครับ มีตั้งแต่ฮ่องเต้ นะครับของเมืองจีนเท่านั้นที่จะใส่ได้ คนสามัญชนสมัยก่อนใส่ไม่ได้ สังเกตท่าไล่ลำของเขาครับ มาจากเมืองจีนก็ต้องผู้ชมแบบท่าแบบนี้ ทำไมมันลำได้ล่ะสมัยก่อนมันเป็นหมอลำซิ่งเก่าครับ หน้าสีอะไรครับเด็กๆสีอะไร สีอะไรครับสีเขียวใช่ไหม กลายเป็นสี สี สีอะไรครับสีแดงครับขอเสียงปรบมือนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ยกลายเป็นสีแดงแล้วครับนะครับหน้ากากจีนครับเอาละครับทุกสายตาจับตาดูหน้าแดงๆของเขาหน้าแดงๆของเขาครับท่านผู้ชม อะไรอ่ะโอ้ร้อนเลยมีร้อนด้วยวะโอ้ร้อนครับท่านผู้ชมครับผมร้อนมากเลยอ่ะโอ้ขอพักเลยนะครับร้อนมากเลยท่านผู้ชมโอ้ร้อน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 อาจารย์บอกว่าร้อนครับท่านผู้ชมครับ มาดูครับ หน้าสีแดงแค่พัดครับแค่พัดพัดไปพัดมากลายเป็นหน้าหน้าสี สีอะไรครับสีอะไร สีอะไรครับ โอ้โหสีน้ำเงินเขียวครับท่านผู้ชมครับสีน้ำเงินเขียวครับโอ้ยเร็วมากครับ ดูท่าไล่ลำของมันครับท่านผู้ชมครับเหมือนหมอลำซิ่งครับท่านผู้ชมร้อนก็ร้อนไว้ให้ดูหน้าครับเขาบอกดูหน้า เจ็ดหมื่นครับชุดนี้นะครับเจ็ดหมื่นบาทครับเราสั่งตรงจากปักกิ่งอาจารย์ไปไหนครับไปไหนครับไปไหนอ๋อ มาครับขอขอนะครับคนสวยมานะครับขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เขามองดูนะครับในสนามนี้นะครับทางนี้นะครับคนสวยทางนี้เลยค่ะเขาจะลอกเลียนแบบครับ เขาจะลอกเลียนแบบหน้าตาได้อย่างไรเอาละครับขอมือซ้ายขึ้นมา จับหน้าดูครับเขาจะเลียนแบบครับหน้าสีสวยได้ยังไงคอยดูนะครับจะเลียนแบบหน้าคนนี้น้องคนสวยจะเป็นหน้าของหนูหนึ่งสองเป็นหน้าสาวๆครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหโคตรเร็วอะเหมือนมากเลยอะเป็นหน้าสาวๆครับเป็นหน้าสาวๆครับเป็นหน้าสาวๆได้อย่างไรครับท่านผู้ชมเอาละครับอาจารย์จะทำหน้าอะไรอีกท่าไล่ลำของมันครับ เหมือนหมอลำซิ่งชิบหายเลยครับ เออ แต่ก่อนมันลำอยู่ในกรุงเทพครับเขาปิดถนนมันเลยไม่ได้ลำครับ มันก็เลยมาหากินแถวนี้หน้าสาวๆกลายเป็นหน้ากลายเป็นหน้ากลายเป็นหน้าโอ้ไล่ลำดูครับ ท่าไล่ลำของมันครับเหมือนกับการหาเขียดครับท่านผู้ชมมองซ้ายมองก็กลายเป็นลิงครับท่านผู้ชมครับลิงเป็นยังไงอาจารย์โอ้โหกลายเป็นลิงเจี๊ยกเจี๊ยกครับท่านผู้ชมครับในท่าลิงไงอาจารย์ท่าลิงลิงเป็นยังไงโอ้ขันยี่หมายเลยครับขันอะไรขันชี้กากมันเลยครับท่าน หน้าลิงครับหน้าลิง สังเกตหน้าลิงของเขาครับ หน้าลิงของเขาอาจารย์ว่ายังไงหน้าลิง หน้าลิงเป็นยังไง หน้าลิงผ่านไป ร้อนร้อนกูร้อน กลายเป็นหน้าหน้าขี้กากครับท่านผู้ชมครับสีแดงสีดำแบบนี้มีแต่ขี้กากเท่านั้นแหละครับมันลอกเลียนแบบหน้าขี้กากได้ยังไงครับ โอ้ยนะครับดูการเขียนลายนะครับดูหน้าครับดูหน้าครับสีแดงครับดูหน้าครับนะครับแดงแดงนะครับดำดำนี่หน้าขี้กากแน่นอน หน้าขี้กากผ่านไปร้อนครับร้อนต้องพักช่วยครับร้อนครับช่วงนี้หนักมากครับหน้าขี้กากผ่านไปอาจารย์ว่าไง ดูหน้าต่อไปครับ เร็วมากครับ กลายเป็นหน้า หน้าอะไรครับเด็กๆหน้าอะไร หน้าลาวครับโคตรเหมือน